กับคาถาคุงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม อะไรอะมาดูกันครับ ผมก็เคยเล่นอยู่นะครับ เสียงดังเกินขอโทษ ปิดเสียงนะครับ ซื้อให้หมดเลย <coughs> วันนี้ผมต้องซื้อให้หมดนะ อันเนี้ย มาเหี้ย เคยเล่นอยู่ แล้วผมก็เคยเล่นอยู่นะครับ อะไรอ่ะ ผิด ผมไม่ได้เล่นในคอมนะครับ เล่นในโทรศัพท์ นี่ น็อก กูวิ่งแบบเร็ว โอ้โห โอ้โหอย่านัดเดียว แค่เวลหนึ่งนะ ดู โอ้โหเหี้ยโอ้โห ก็เร็วเกิน ก็เร็วเกิน โอ้โห เนี่ย ต่อยมวย แม่งนัดเดียวจอดเลย เดี๋ยวผมจะปิดเสียงนะ รบกวน โอ้มันต้องนัดเดียวกดครั้งเดียว รอก่อน มากดไม่ได้กดคีย์บอร์ดนะ อ่ะยังไม่ทำอะไรเนี่ย แต่ผมวิ่งไวกว่ากูอีกนึง เดี๋ยว วันนี้ผม อัดคลิปครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นน่ะเรลลี่ฟูรี่ผมอัดจนถึง8คลิปเพราะว่าผมจบบริบูรณ์ละ นะหัวใจ โอ้นัดเดียวมันต้องนัดเดียวละ เอ้ากดผิด เอาเงยกดผิด ห่างเงย มีอีก แล้วกันนึง เอามีอีกเหรอมีอีกใช่ไหมเอาไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวรัดคิวกูไอ้ห่า รอโจรรอโจรก่อน เดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้เล่นคีย์บอร์ดนะครับ เล่นในโทรศัพท์ ปังเลยหนีไม่โดนเหี้ย กดผิด เดี๋ยวมันก็กดผิดกดผิด อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ เอาโจรไปแล้วเหรอ ก็ไม่บอกว่าโจรไปแล้วเนาะ มันโจรไปแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ใช้เมาส์นะครับผมเล็งเอา เปลี่ยนก่อน โอเค รอด เปลี่ยนก่อน มาเหี้ย เหี้ยกดครั้งเดียวตาย กดครั้งเดียวนี่ไงนี่ไง นี่ไงเหี้ยนัดเดียว นัดเดียวน็อก อี เฮ้ยแต่กูกลับเองทำไมวะ เอากดผิด นี่ตายตายนั่นว่าแล้วตายเห็นไหม เดี๋ยวเอากดไปได้ โอเค โอเค นี่ โอ้กดไม่ได้ นั้นโอเค แล้วมาดิ โอเคไม่ เอ้ยรอโจรด้วยรอโจรด้วย ทำไมโจรมันยิงวิ่งช้ามากเลย แต่ตัวยักษ์มันวิ่งเร็วอะ มา มามา มาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อกดไม่ได้ โอเค หูยนัดเดียว เอาไม่ได้เอา เดี๋ยวเป็นลูกก่อน โอเค กระจายกินกระจาย ตอนช่องเก่าตอน 7,000 วิวอะคือแบบมันโหดมากเลยนะ ผมมาอัดคลิปนะ80กว่าคลิป ไปดูได้นะช่องว่ากระตะคุงนะ แต่ช่องนี้คือแบบแฟนเชอรี่ อันนี้ ต่อยแม่ง <laughs> อย่าต่อย <laughs> ต่อย มา ผมไม่ได้ปิดไมค์นะครับผมเปิดไมค์จริง มันต้องเปิดไมค์จริง ระเบิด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  ระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิด อ๋อไม่ได้มันไม่ได้กระโดดยิงไม่ได้ นี่มีไหมเอายังมีอีกยังมีอีกเว้ยยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกโอเค โอเคหมด แล้วมันหมด แล้วมึงจะกดไปเพื่ออะไร กูกดไม่ได้มึงติดตัด เอ้าเหี้ยเดียวเลยเดี๋ยว อ๋อกดไปได้เดี๋ยว อ๋อมันต้องคูลดาวน์ ผมขอโทษนะผมขอโทษ อยู่กันตามคนก่อน อยู่กันตามคนก่อน เอามีอีกมีอีก ยังจะมันยังมีอีก ปังนี่ ต่อยหมัดเนี่ยต่อยหมัดเนี่ย กูแปลงร่าง <laughs> กูแปลงร่าง ผมไม่ใช่แปลงร่างนะครับ ไม่ใช่แปลงร่าง แต่มันอ้าวจบทีเดียวเลย <laughs> จบทีเดียวเลย แล้วบัตรผมอยู่21นะครับ แล้วเจอคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมต้อง ชาร์จแบตก่อนแล้วเล่นถึงหน้าด่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เอากูเอากระโดดเฉยเลยเอา แล้วกูเป็นกระโดดเฉยเลยอ่ะเดี๋ยว ไป ไปคนเดียวได้ไหวชิวกูไหวชิวครับ กูไหวชิวคนเดียว <laughs> ไม่มีคนเดียว เอา อี เอากดไม่ได้ นี่ นี่มึงไม่สู้ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูก็สู้คืนครับ นี่ ไอ้เหี้ยมึงสู้คนเดียวสัตว์ สู้คนเดียวเอ้ยไม่โดนเอา เอ้ยเดี๋ยวอาจจะมีอีก เอาหมดแล้ว เอากดไม่ได้เอา เออมึงท้ากูหน่อยเออ อุ้ยแขนหักเลยอีอ่ะ เอ้า <laughs> เหี้ยโดนเหยียบตาย นายกูโดนจับ เพื่อนมาอยู่ นี่นัดเดียว เอาเพื่อนมาด้วย เอาเอ้ยซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ เออจัดการซอมบี้ด้วยจัดการซอมบี้สวย โอเค กูเป็นหัวหน้าเองเลย <laughs> กูเป็นหัวหน้าเอง อีกคนนึงอยู่ข้างนอก มันจะไปอยู่ข้างนอก เหยียบตายเหยียบตายเหยียบตาย อันนี้ EP แรกนะครับ แล้ว EP 2ยังคลิปต่อไป ยังคลิปต่อไป ดูคลิปต่อไป ด่านนี้เขาไม่มี เฮลิคอปเตอร์นะ เห็นไม่มี เล่นทีละ5ด่านนะครับ เล่นทีละ5ด่าน โอเค เดี๋ยวกดเริ่มแรกก่อน อ๋อเดี๋ยวอ๋อไม่ได้ อ๋อผู้อ๋อเราใหญ่ เข้าไม่ได้ มายังโอเค เดี๋ยวเอาคนก่อนนี่ตัวนี้ นี่มึงใช้ปืนใช่ไหมมึงใช้ปืนใช่ไหม มึงใช่นี่ใช่ไหมกูก็สู้ไม่ได้หรอกไอ้สัส ไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้สัส นี่เดี๋ยว ประตู นี่ประตูนี่ไงมึงสัส นี่ไง เอาทุกคนโอเค ด่านสุดท้ายผมต้องปิดคลิปก่อน กลัวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวรอก่อน อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์แป๊บนึง ส่งก่อน เอาไม่ได้นี่เอามา ขอโทษแม่งหลงทาง รอเพื่อนก่อน มันรอเพื่อนมันรอเพื่อนนี่ครับ เดี๋ยว มันจะมีอีก โทษ8 เหลือ 10นะครับทีนี้ เดี๋ยวจะมาจบเลย นี่จบ เอ๊ะมันแบบติด ระเบิด เดี๋ยวเราระเบิดก่อน เฮ้ยทะลุได้ทะลุได้เดี๋ยวทะลุได้ทะลุได้เดี๋ยว ทะลุได้เว้ยทะลุได้ <coughs> มันทะลุได้เว้ย เออทะลุได้ โอเคไม่มีไป เฮ้ยทำไมโจรทำไมมีเยอะจังวะ โจร3คน โอเคปะจบเนี่ย รีบจบรีบเสร็จ แบตจะหมด เอา เดี๋ยวแล้วตรงนี้เดี๋ยว เอาทิ้งไปก่อน โจรไปเลยโจรเดี๋ยว จัดการ เฮ้ยกดสับค้างเดี๋ยว ค้าง กดค้างเมื่อกี้นี้ จบยังเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ไอ้ทำไมไอ้คนถือปืนน่ะแบบโง่ชิบหายเลยเหี้ย <laughs> จะบี เอ้า อ๋อหมดแล้วไปไปไป ไปไปไป กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย กระโดดไปเลย มันต้องกระโดด เอ้าอยู่ดีๆก็เปิดอย่างนี้เดี๋ยว นี่โอเค โอเคหมดแล้วไป วันนี้ผมเล่นทีละ5ด่านนะครับคลิป1เท่ากับ5ด่านนะครับ เอ้ยแล้วเอากระต่อก่อน เรากูไปแทงเว้ยไอ้เหี้ย แล้วก็กูไปแทงเหี้ย หมดไหมเอายังไม่หมดยังไม่หมดดิยังไม่หมด ยังไม่หมด <laughs> ตายระเบิด เออจบยังเนี่ย เรากดก่อน ไปเหี้ย รีบจบรีบเสร็จ โอ้แบบรัวไอ้เหี้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นละนั่นละ ไม่ได้ไม่ได้โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเร็วรีบแบตจะหมด โอเควู้จบแล้ว เร็วๆรีบมาเร็วๆ โอเค ลาก่อนนะครับแค่นี้ ขอบคุณที่มาดูนะครับขอบคุณครับ